ปัจจุบันผมยังไม่ลืมแฟนเก่าจะทำอย่างไรดีครับ เวลาที่คุณเจ็บปวดจากอาการอกหักหรือไม่ลืมแฟนเก่า เพราะคุณติดล็อกทางความคิดมากกว่า สิบเจ็ด ความคิดหนึ่งในนั้นคือคุณรอ สมองมนุษย์เชื่อมคำว่ารอไว้กับความเจ็บปวด เพราะคุณแอบหวังไงวันหนึ่งเขาคงจะปลดบล็อกมามึงวันหนึ่งเขาคงจะทักมาแหละนะครับวันหนึ่งเขาคงจะโทรมาแหละเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาคงจะมาหาเราแหละเราก็อยากจะ move on นะอยากจะมีคนอื่นนะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยเราแล้วเราจะทำยังไงถ้าเขากลับมาเดี๋ยวก็ไม่ได้คบกันอีกเสียอะไรต่างๆพวกนี้คุณมีมีมีความคิดในการรอครูคมจะบอกให้นะยิ่งคุณรอมันยิ่งไม่กลับแต่ถ้าคุณไม่รอมันจะยิ่งอยากกลับเพราะอีกฝ่ายมันเซ้นได้ครับถ้าคุณมีความต้องการมากกว่าโหยหามากกว่าแคร์มากกว่าคุณแพ้ครับหนึ่งคือคุณรอสองคุณกำลังมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้เนี่ยเขาทำกับผมอย่างนั้นเขาทำกับฉันอย่างนี้ฉันช่วยเหลือ support สนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลเขาทุกอย่างแต่ทำไมเขาถึงทำกับฉันอย่างนี้ฉันรู้สึกว่าท้อเศร้า fail เสียอกเสียใจคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อจริงๆสถานการณ์นี้ไม่มีใครเป็นเหยื่อนะครับถ้าคิดกันดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาครูคมเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยซึมเศร้ามากๆเลยคือผู้ชายทิ้งไปแล้วเขารู้สึกว่าผู้ชายหลอกฟันเขาคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อก็เลยเศร้าแต่ครูคมบอกว่าอะไรครับครูคมบอกว่าเฮ้ยหนูหนูต้องคิดดีๆนะครับว่าเนี่ยจริงๆเขามาหลอกฟันหนูหรือว่าไอตอนที่ฟันเนี่ยหนูก็ได้ฟันมันเหมือนกันอย่าคิดว่ามันฟันหนูอย่างเดียวหนูก็ฟันมันเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอเวลาวางวางใจแบบนี้ครับเราจะไม่รู้สึกว่าอ๋อเราเป็นเหยื่อเราไม่รู้สึกว่าอ๋อเราโดนกระทำเราจะไม่รู้สึกว่าอ๋อเราเป็นทาสของสถานการณ์นี้เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ความรู้สึกเศร้าท้อเฟลเพราะคุณมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราโดนกระทำเนี่ยแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าสถานการณ์นี้คุณก็ได้อะไรกลับมาเยอะครับหนึ่งในนั้นคือบทเรียนอย่าเปิดใจกับใครง่ายๆในอนาคตบทเรียนในการศึกษากันให้ดีก่อนก่อนที่จะลงทุนลงแรงกันบทเรียนในการชันชีกันก่อนเลยว่ากฎกติกาของความสัมพันธ์ของเราสองคนมันควรจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่คุณก็ได้บทเรียนเยอะไม่ใช่หรือครับคุณต้องกลับมาคิดใหม่ว่าอ๋อเราก็ได้บทเรียนมามากพอสมควรเพราะงั้นในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นเหยื่อเราแค่กำลังเรียนรู้เพื่อเติบโตขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ตามลำดับครับสามอีกอย่างหนึ่งคือคุณนอนไม่พองานวิจัยอธิบายว่ามากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เศร้าและอกหักเกิดจากพฤติกรรมการนอนของเขาที่ไม่เพียงพอพอคนอกหักนี่มันทำอะไรครับมันต้องส่องแฟนเก่าต้องดู มันกินหรูอยู่ดีไหมมันบล็อกเราไปแล้วหรือยังอ๋อนี่มันบล็อกฉันแล้วเนี่ยฉันต้องทำไมครับไปสร้างบัญชีอวตารอันใหม่มาเพื่อแอบส่องมันเพื่อแอบดูมันพยายามทุกวิถีทางครับเพราะอะไรครับเพราะคุณคาดหวังให้เขากลับมาพอคุณดูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันฟุ้งซ่านมากขึ้นและคุณก็นอนดึกมากขึ้นพอนอนดึกมากขึ้นเนี่ยครับมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งในสมองเราเรียกว่าเมลาโทนินมันไม่หลั่งพอมันไม่หลั่งเนี่ยครับการนอนของคุณไม่เต็มที่พอไม่เต็มที่ร่างกายมันหงุดหงิดครับ มันเลยทำให้อารมณ์วีนเหวี่ยงหงุดหงิดง่ายและมีความอ่อนไหวต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นครับ และถ้าพฤติกรรมของคุณยังไม่ได้ถูกปรับถูกแก้คุณก็จะต้องจมอยู่กับกองทุกข์ความเจ็บปวดแบบนี้ไปตลอดหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่พฤติกรรมครับ สี่ ยิ่งคุณหาวิธีการลืมสมองมนุษย์มันจะเป็นงี้นะครับถ้าพยายามลืมมันจะพยายามจำเหมือนคุณพยายามหลับอ่ะมันจะไม่หลับถ้ายิ่งพยายามหาวิธีการลืมสมองจะยิ่งจำพอสมองยิ่งจำคุณจะยิ่งเจ็บพอยิ่งเจ็บก็ยิ่งอยากลืมยิ่งอยากลืมก็ยิ่งจำยิ่งจำยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งอยากลืมยิ่งอยากลืมยิ่งจำยิ่งจำยิ่งเจ็บคุณ move on เป็นวงกลมเหมือนกับพายเรือในอ่างครับเพราะงั้นเนี่ยใครอยากอยากหลุดจากวงจรนี้นะไปทบทวนอยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหัก เพราะในคอร์สนั้นเนี่ย part หนึ่งเลยนะที่มันเป็นเป็น อี พี เพียวๆเกี่ยวกับเรื่องของการนอนเลยเพราะว่าพอหลายคนอกหักเนี่ยพอคุณนอนไม่พอนะแฟนเก่ามันจะตามไปหลอกหลอนคุณถึงในฝันครูคมขาเนี่ยจะดูยังไงคะ ว่าผู้ชายมีคนอื่น คือคนต้องรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับใครอยากได้เรื่องนี้บ้างรักยังไงไม่ให้มีน้ำตา มันมีสิบสองวิธีการดูแลความมั่นใจในตัวเองด้วยเวลาเจอหน้าแฟนเก่าเนี่ยคุณต้องมีความมั่นใจใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสแฟนเก่าสามมันมีสิบสองวิธีดูแลความมั่นใจแล้วแฟนเก่าจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นกว่าเดิมเวลาเห็นคุณครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at Love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ